เดี๋ยวนัดมาอ่อนกันไกลนี่ลูก
มา
เลือกเอาหมากง่ายๆมันเด้อ
ปิดปิดปิด
พุ่นไปเอาต้นพุ่นก่อน พี่
ตัดอันใด อันนี้วะ
โอ้ยอยาฟ้าว นี่เรียกเอาจังสิลูกจังน่วมเลี้ยงแล้วทั้งในนี่
มาตัด
เบ็ดนี่สิเลยนี่
บ่ ตัด
เออ เออ เรียกเอาหน่วยเนี่ย
ตัดที่เดียวบ่เกี่ยวหมา
เอากระตั้งกระตาไว้ตัว
บ่สิถือเอาแม่ถือ
ของว่ากระตาไว้เจ้าของกระจับมา
โอ้ย
ใครคนกิน
อันนี้วะ
นี่หน่วยแล้ว
มันสุกเลยวะ
เอาบ่นี่
เดี๋ยวบ่ทันได้
เอาอันนี้บ่
สุกก็จังเอาหุ่นใหม่เด้อ
เอาวะ
เอามันที่เข้าสุกมือ
แม่ แม่
ฮะ
เอาบ่นี่
บ่เขียนมาเอาพี่ดู
เนี่ย
จ้ะ
ขอพูด
ปืดมีแต่ลูกใหญ่ใหญ่
เอาลูกนี้บ่
อืม
เอื้อ มาขึ้นดิ มาเอา เอาอันนี้บ่ อุ้ยเอาหมดเอาวะ
เออเอาหน่วยเดียวนั่นละ
เอาบ่ บ่เอา
อันจะไปสิแก้ก็กันนะ
ไป
จังไหนจังเสีย
เอานี่บ่ได้
นี่เอาลูก
คือหัวใจ
เอาลูกนี้
เออ
บงกบนั่นลูกเป็นกบ
แล้วเนี่ย
จ้ะ
มันนะ เอาเงาบ่ เออ
ต่อไปเนี่ย
พอแล้ว
พอแล้วก็พอ
ลืมจัง
ปาด
หนักไปได้เนี่ย
สิบ่ได้แปะ10 โลอยู่ติ <laughs> กันไกลไปแม่นี่ปักขาแม่ลูก
จ้าแม่เนี่ยนี่พักค้างได้ไหม บักม่วงอันน้ำดอกไม้เขาจับพ่อหนู
บ่มีทาง สิให้กัด
มีเขียวยำบ่นี่
มีแต่ว่ามันให้ยำหน่อยโพด บ่มีมีด โอ้ย
เขียวสิหักเด้อ มากัดให้ลูกนะนี่ลูกว่ามีเขียวกัด
กัด กัดล้างไหนเลยวะ แม่มากัดออกมาวันไหนเนี่ย
เขียวสิกัดก็ว่ามีเขียววองหลาย
ก็ได้พกมีดหน่อยนะโดดเนาะ
มาพอกัดให้ ลองดูมันหวานหรือมันสม เพียงไง
หวานหวาน ว่า
หวานกันจังสี่ บ่ท่านเขาแกนอยู่เนาะบ่ท่านมีแกนอยู่ มันแม่งตอนนี้เลย มันแตก
ใส่แขวแล้วนี่ก็สิออกแล้วคันใส่แขวแล้วนี่ แขวแล้วนี่กับปวด คันใส่แขวแล้วนี่มันกับปวดอีกแม่ไหนว่าใส่แขวแล้วนี่
บ่ท่านเขาแกนเนี่ย ยังบ่ท่านได้ทิมรสฝาด อันนี้เป็นมันสาลายานะครับ ได้ยี่ยังไง
เดี๋ยวผักขา
ผักขา ผักขาชะอม
เดี๋ยวย่างเบิ่งหมกม่วงว่าท่านได้หอดอันนี้
เอาไปทอดไข่
เอ้ยปวดแก้ว
อันนี้ก็หลายบักอันนี้แหม